อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟูจิมินะครับ วันนี้มาเล่น Blox Fruit นะครับผม ผมจะมาไต่เลเวลนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่เลเวลเจ็ดสิบสามผมจะเจ็ดสิบสี่แล้ว ผลนี่ผมสุ่มมาล่าสุดนะครับ ก็คือผลหัวใจนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าเอ่อเงินยังไม่พอเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังมีแค่หมื่นสี่อยู่ ผมเห็นเพื่อนกำลังเล่นพอดีก็เลยจอยเพื่อนมานะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาทำ quest กันก่อนนะครับ อ่า อันนี้ออกไป เดี๋ยว โอ้ เจ็ดสิบห้า อ๋อ ตอนนี้ผมเจ็ดสิบสามอยู่นะครับ เดี๋ยวผม ทำ quest ไอ ไอ bandit ก่อนก็ได้ครับ หกสิบนะครับผม ต้องฆ่าทั้งหมดแปดตัวนะครับ คือผลหัวใจเนี่ย เพื่อนผมเป็นคนสุ่มให้นะ นี่ ผมก็ใช้ได้มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ นี่ โอ้โห คือเครื่องนี้ผมใช้เล่นน่ะ ตอนนี้คือผมใช้ Android เล่นนะครับ ผมไม่ค่อยใช้เครื่องหัวเว่ยเล่นเลย ส่วนใหญ่ผมจะเล่นใช้เครื่อง iPhone นะครับ ก็ถ้าเพื่อนมาดูคลิปนี้อยู่ก็ นะ มา เพื่อนผมเนี่ยไปถึงเลเวลประมาณ โอ้ยโอ้ยค้าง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  เพื่อนผมเลเวลประมาณแปดร้อยกว่าแล้วอะ เอาจริงนะเลเวลประมาณแปดร้อยกว่าละ โอเค ถ้าผมทำ quest หมดอันนี้ผมน่าจะขึ้นเลเวลเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า หรือเจ็ดสิบหกเลยนะครับผม อ่า นี่ไงเจ็ดสิบสี่แล้ว โอ้ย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 โมมากไม่ได้ครับ โมมากไม่ได้ครับ โมมากไม่ได้ เรียบร้อย ไม่หมายถึงเราเนี่ยแหละครับ เรียบร้อย อ่า โอเค สองตัวแล้วครับผม เฮ้ย ข้างบนมีสมบัติ เจอไหนผมเอาหมดอะ หมดไม่เหลือเฮ้ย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 เลือดจะหมดแล้วเนี่ย ผมว่าไอ้พลังหมัดอะมันดีอยู่แล้วนะ ที่ผมลงคลิปไปล่าสุดอะตอนนั้นผมเลเวลเกือบเกือบเจ็ดสิบแล้ว เฮ้ย มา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  มาสามตัวเลย อัดแม่งทีเดียว เออ นี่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 เฮ้ยสี่สี่เลยไหมสี่เลยไหมมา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 สี่ตัวเลย ตูม โอ้ยตอนนี้เลือดผมจะหมดแล้วน่ะ ตูม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา เอา เฮ้ยเนี่ยผมเผลอไม่ได้เลยแป๊บนึง เดี๋ยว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 อืมไอสองตัวนั้น มา เล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้ ตูมอ่ะตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ครับผมรอมาสองตัวนะผมอัดมัน อีกตัวหนึ่งตายไปแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมฆ่าสองตัวทีเดียวเลยมามานี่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  มานี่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 ส่งมันไปเป็นตัวประกัน เฮ้ยโดนคู่เหรอ เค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 เดินวนไปครับ อัด เรียบร้อยโอ้อีกตัวหนึ่งเลือดจะหมดละ เอาไป โอเคครับอีกตัวเดียวครับ ผมผมลงมาทางนี้นะ เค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  มาอัดเรียบร้อย เลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วครับผม จริงๆครับตอนนี้ผมไปเกาะเกาะไหนอีกได้แล้วน่ะ เอ้าเดี๋ยว ผมต้องไปเกาะอื่นเหรอ ตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วอ่ะผมไม่รู้นะครับว่าผมต้องไปเกาะอื่นได้หรือเปล่า อะไรเนี่ย ราคาหัวเฮ้ย เดี๋ยวผมไปทำ quest กับไอ ฝั่งนู้นมั่งนะครับ เอา officer ไปเลยไหนๆเราก็เลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ บอกเลยว่าเลเวลขึ้นรัวๆวันเนี้ย เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องออกออกออก บอกเลยวันนี้เลเวลขึ้นรัวๆเผลอๆไปแปดสิบเลยก็ได้ ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกน่าจะสักเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดนี่แหละประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวแปดสิบค่อยเอาไว้คลิปหน้าดีกว่า ตอนนี้ผมเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ ถ้าหมดอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเจ็ดสิบหกป่ะเจ็ดสิบหกหรือเจ็ดสิบเจ็ดนี่แหละ อ่ะอยากได้ความรักไหม วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็หมดวาเลนไทน์ไปแล้วนะ อ่ะเอาไปความรัก บอกเลยว่าไอ officer มันก็โหดอยู่นะครับ ซึ่งมันเลเวลน้อยกว่าผมห้าเลเวลนะครับ เดี๋ยวเอาไอตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไอไอ officer มันโหดนะ อ่ะ ให้ความรักนะผม ข้อดีครับก็คือผมอ่ะอาจจะได้เบลีใช่ไหมแล้วผมอาจจะได้ไปสุ่มผล แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้นะครับผม โหเพื่อนผมเอาผลอะไรมาให้ผมเนี่ยเอาผลความรัก ตอนนี้มันทำอะไรผมไม่ได้แล้วไอ้สองตัวเนี้ย มันก็ค่อยๆทรมานมันไปนะครับผม ค่อยๆทรมานมันไป quest วันนี้คือจะมาอัดไอ้พวก เอ่อ bandit แล้วก็ officer นะครับผม ทำสอง quest นะครับ อ่ะไอตัวนี้น่าจะตายแล้วล่ะ โอเคเรียบร้อยแตกหนึ่ง อ่ะต่อมาก็เป็นไอตัวนี้นะครับแตกอีกหนึ่ง โอเค สองตัวเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเห็นสมบัติอ่ะ นี่บอกแล้วเจอไหนผมเก็บหมด ตอนนี้ผมมีสองหมื่นเบลีนะ นี่ผมอยากไปสู้กับไอตัวนี้มากจังเลย อันไหนมาดิ ลงมาดิ เฮ้ย มันลงมาได้ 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 มันลงมาได้นะครับผม แต่ถ้าขึ้นมันน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะ อ่ะจริงด้วย มันขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ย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 มันขึ้นมาได้ มันขึ้นมาได้ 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 เดี๋ยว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 ขึ้นมาได้ มันขึ้นมาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี้โกงอะ มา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 ดิ มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ ไอ้ไอ้ไอ้โดนสองตัว อ้าวเสร็จ อัดสองตัว โอเคครับ อีกตัวหนึ่งจะตายแล้วครับผม ตอนนี้ผมไปได้ครึ่งทางนะ สามตัวนะ เฮ้ย อีกตัวหนึ่งมันเด้งขึ้นมาได้เหรอ อ่ะ ตอนนี้ผมดูในกล้องผมเนี่ย คลิปผมนี่หกนาทีแล้วนะ โอ้ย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  มา มาดิ มาดิ เลือดจะหมดแล้ว เลือดจะหมดแล้ว โอเค ก็มาดิครับ เลือดจะหมดแล้วอะ ไอ้อัดหัวเข้าไป ใช้ความรักอัดหัวนะครับ ข้อดีของผล รักเนี่ย คือมันจะทำให้ฟรีซได้นะครับ ก็คือแข็งตัวนั่นเองนะครับ อ่ะเรียบร้อย สี่ตัว อัดตัวต่อไปเลยครับ อย่ารอช้า ตามมาให้ได้ดิ ตามมาให้ได้ดิ อันไหนเฮ้ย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 อันไหน มาซ่ากับผมเหรอ มาซ่ากับผมเหรอ เอาไป อย่างน้อยก็พอถ่วงเวลาได้นิดนึง เอาอีกตัวนี้ด้วย โอเค มา มาทั้งคู่เลย อย่าอัดหัวทั้งคู่เลยนะครับผม อัดหัวคู่เลย นี่หัวคู่ โอเคถ่วงเวลาถ่วงเวลา ถ่วงเวลาเพื่อที่จะได้มีเวลานะครับผม ก็อัดมันไปเลย โอเคครับ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าเลเวลขึ้นรัวๆเลยอ่ะวันนี้ มา เป็นไง ตายยัง ยังไม่ตายครับ เอาซ้ำไป เออ ตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดสิบหกแล้วนะครับผมกำลังจะขึ้นเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ โห ถ้าผมทำอีก quest หนึ่งผมอาจจะโดดไปเจ็ดสิบแปดเลยก็ได้นะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เผื่อมีเกาะอื่นนะครับผม เอ้ย ตอนนี้ยังไปเกาะอื่นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูก่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสุ่มผลนะ ถ้าเกิดเบลีผมถึง สามหมื่นห้าพัน นะ ตอนนี้ สองหมื่นห้าพัน ละ ผมเลเวลเจ็ดสิบหกนะครับตอนนี้ คลิปหน้านะ ผมจะมาไต่ rank ให้ถึงเลเวลแปดสิบ แปดสิบ นะครับผม โอเค วันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝาก like and subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ